สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มกรรชัยขอโทษสนธิญาไม่ใส่ซองให้ค่าตัวในรายการโหนกระแสจากกรณีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้เชิญนายสนธิญาไปออกรายการโหนกระแส และต่อมาทางด้านนายสนธิญาได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเพื่อตำหนิทางรายการเกี่ยวกับเรื่องค่าน้ำมันรถว่าไปออกไม่ได้เงินทำเอาเป็นกระแสดราม่าอยู่ณตอนนี้ล่าสุดทางด้านหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความตอบกลับว่ากราบเรียนถึงคุณสนธิญาสวัสดีที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรก่อนอื่นต้องขออภัยคุณสนธิญามาณที่นี้ด้วยครับในกรณีที่คุณสนธิญาแจ้งว่าไม่ได้รับเงินค่าน้ำมันผมขอเรียนชี้แจงแบบนี้ครับว่ารายการโหนกระแสมีค่าใช้จ่ายให้กับแขกรับเชิญที่มาร่วมรายการทุกท่านครับและผมไม่มีเจตนาที่จะไม่ให้ค่าใช้จ่ายกับตัวคุณสนธิญาเลยแต่เหตุเพราะที่ผ่านมาไม่ว่าทางนักการเมืองท่านใดหรือข้าราชการท่านไหนๆในทุกตำแหน่งที่มาออกรายการโหนกระแสผมเคยนำเงินมอบให้กับท่านเหล่านั้นแต่ทุกท่านปฏิเสธหมดไม่ยอมรับเงินโดยทุกท่านให้เหตุผลกับผมว่าพวกเขาเป็นนักการเมืองเป็นข้าราชการไม่สมควรได้รับเงินจากรายการไหนๆที่ได้ไปออกเพื่อเป็นการชี้แจงข้อเท็จจริงให้กับประชาชนได้รับทราบเพราะฉะนั้นการรับเงินจะเป็นการดูไม่เหมาะสมอย่างมากผมจึงไม่กล้าที่จะให้ซองคุณสนธิญาครับเหตุครั้งนี้อาจเป็นเพราะผมเข้าใจผิดว่าคุณสนธิญาจะถือกฎเกณฑ์เหมือนกับนักการเมืองท่านอื่นๆที่มาออกเพราะคุณสนธิญามีตำแหน่งเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชนสภาผู้แทนราษฎรผมจึงถือวิสาสะไม่ได้ให้ซองไปเพราะเกรงจะไม่เหมาะสมกับตัวคุณสนธิญาเองเรื่องนี้ต้องขออภัยที่คิดแทนคุณสนธิญานะครับและผมขออนุญาตให้ทีมงานโอนเงินไปให้เพื่อความสบายใจของผมและคุณสนธิญานะครับกราบเรียนขออภัยมาณที่นี้ครับกรรชัยกำเนิดพลอยปลส่วนค่าเวลารายการที่คุณสนธิญาแจ้งว่านาทีละ 250,000 ผมว่าคุณอาจเข้าใจผิดครับความหมายนั้นคือวันนั้นในการสัมภาษณ์หลังจบรายการคุณสนธิญาบอกว่าอยากพูดต่ออีกนิดผมจึงกล่าวขอโทษและแจ้งคุณว่ามันเกินเวลาสถานีมา5นาทีแล้วผมอาจโดนปรับเงิน 250,000 ได้เพราะเกินเวลาเขามามากแล้วครับไม่ใช่เวลาในรายการผมนาทีละ 250,000 นะครับท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ